เจ้าได้ยินบ่ เฮีย บ่แม่นขี้ใส่ส้งพร้อมเด้ หัวไปละ เจ้าบ่เต็ม แม่นสำพอเจ้าเลี้ยงลูกออกมาบ่เต็มคือกันเนาะ ผลผลิต เวรกรรม บัดใดลูกเจ้าก็บ่เต็ม ขย้อนหั่นน่ะ อุ้ย เบิ่งอีหยังเจ้าก็หัว นั่งล้างถ้วยอยู่เจ้าก็หัว บ่แม่นเยี่ยวหยอดใส่บ่นอนแล้วติ ฮะ โอ้ เจ้าก็เกินไปเนาะแม่เนาะ โอ้ ข้อยเห็นเจ้าเบิ่งอยู่เป็นร้อยรอบ เจ้าก็หัวร้อยรอบเด้แม่
เอา มันต้องมีแต่อย่างเดียวเด้ติ
แล้วก็เจ้าก็เถียงหัว เดี๋ยวนี้เปิดรหัส เปิดโทรศัพท์เป็น เปิดยูทูบเป็น ข้าวโพด
ไปขอเบิ่งนำพ่อใหญ่หมานก็บ่ได้ ลาวบ่เบิ่งอันนี้ ลาวเบิ่งตายแต่ข่าว
ชีวิตไทเฮือนนี่เป็นจั่งซี้ค่ะ ยามเฮ็ดงานก็จริงจังนะคะ <laughs> แม่เอ้ย จนข่อยสิท่องจำได้แล้ว หมอลำกลอนเจ้าน่ะ <laughs> โอ้
ตลกดีเนาะ